สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาถึง Pick a Deck นะคะของ คลิปคนรักเก่านะคะ ในกรณีของเรามาดูมาส่องดูคนรักเก่าของเรานะคะ ประเด็นคนรักเก่านะคะ ก็จะมีไพ่ให้เลือกนะคะ3กองนะ กองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะ เลือกกองที่เราชอบและดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ เป็นคลิปคนรักเก่าประจำเดือน มกราคมนะคะ ปี 2564 นี้นะคะ ค่ะก็เลือกกันได้เลยนะคะสำหรับบางท่านที่ต้องใช้เวลาในการเลือกก็กด pause เอาไว้ก่อนได้นะคะ ทีนี้นกจะเก็บกองอื่นๆก่อนนะ กองที่2กับที่3ไว้ก่อนแล้วก็ เรามาเริ่มกันจาก กองแรกนะคะ เด็กแรกก็เป็นสีม่วงดำนะ คนรักเก่านะคะเราขอดู พลังงานของเขาค่ะ เราจะมาดูพลังงานของเขานะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้นะคะ เรามาส่องเขาด้วยนะคะเนี่ยขอดูพลังงานคนรักเก่าของคุณหน่อยค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ6ถ้วย The Devil นะตอนนี้นะ คนรักเก่าของคุณอะเขายังคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะ ในอดีต นะก็อาจจะคิดถึงคุณนะถ้าคุณเป็นคนรักเก่าของเขาเขาคิดถึงคุณนะคะ ยังตัดสัมพันธ์อะไรเก่าๆยังไม่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบรักต่างวัยนะคะที่เขาตัดไม่ได้นะเขายังคงมีความรู้สึกดีๆ ถือความรู้สึกนั้นไว้อยู่นะคะแล้วก็คิดถึงความสัมพันธ์เดิมๆนะคะที่เคยทำร่วมกัน ซึ่งในบางคู่ก็อาจจะมีพันธนาการอะไรบางอย่างต่อกันนะคะซึ่งก็ เขาก็ยังตัดไม่ได้นะคะความรู้สึกของเขานะ ในตอนนี้ถ้าเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาเองเขาอยู่กับตัวเขาเองนะคะ ก็ยังคิดถึงนะ อดีตคิดถึงวันวานความสัมพันธ์เดิมๆนะคะคนเก่าๆนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า พลังงานของเขาเป็นอย่างนั้นแล้วตัวเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสิ่งรอบตัวเขา สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเขาเป็นยังไงบ้างคะสองดาบ เจ็ดไม้ The High Priestess เหมือน อาจจะมีคนพยายามเข้ามาหาเขานะคะ สิ่งรอบตัวเขา ขอดูสองดาบคืออะไรคะ Wheel of Fortune ค่ะ เขา อาจจะมี คนเข้ามาชอบเขาด้วยนะคะมีคนเข้ามาชอบนะสิ่งรอบข้างก็คือเขาอาจจะมีตัวเลือก มีอะไรให้ต้องคิดและตัดสินใจนะคะ ในชีวิตเขานะณตอนนี้ แต่เขานะคะตัวเขาเองเขายังอยากพยายามกับความสัมพันธ์ที่มันมีการจบกันไปแล้วนะคะ คนรักเก่าของคุณอาจจะเป็นชาวราศีมังกรชาวราศีพิจิกนะคะหรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ ก็ คนที่เข้ามาก็มีนะคะแต่เขาเหมือน เขาอาจจะยังไม่ได้เปิดใจหรือสองจิตสองใจหรือเขายังเลือกไม่ได้ว่า จะไปข้างหน้าหรือว่า ยังลังเลนะคะยังอยากพยายามกับความสัมพันธ์เก่าๆอยู่นั่นเองนะคะ ในบางท่านนะคะเขาอาจจะคุยกับคนที่เข้ามาแล้วด้วยก็ได้นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ลับๆนะคะที่ยังไม่ถูกเปิดเผยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าณตอนนี้เขานะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะJustice นะคะ King ถือเหรียญ เขากำลังอยู่ในช่วงของการคิดและตัดสินใจนะคะเขากำลังชั่งใจอยู่ เนี่ยเขาอยากจะพยายามในความสัมพันธ์เก่าๆอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกนะคะถ้าคุณกับเขามีการจบกันไป เขาจะตัดสินใจนะคะ ติดต่อคุณมานะเป็นเด็กถือถ้วยในบางท่านก็อาจจะ เป็นความสัมพันธ์แบบรักต่างวัยคุยกับคนที่เด็กกว่านะคะหรือเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรหรือชาวราศีตุลนะ ก็เขายังถืออะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ไว้อยู่เขายังถือคุณไว้อยู่นะคะขอดูคิงถือเหรียญเห็นไหมคะเป็น The Empress ขึ้นมาคุณยังเป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะ เขายังไม่ลืมคุณนะคะ นะเขายังถือคุณเอาไว้นะคะยังรู้สึกเหมือนมั่นคงกับคุณอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามา แล้วเขาอาจจะคุยแล้วก็ได้แต่เขายังเอ็นเอียงมาทางคุณมากกว่านะสำหรับชาวเด็กที่หนึ่งนะคะ เขารู้สึก อยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะถ้าเขาตัดสินใจได้แล้วนะเขาก็จะติดต่อคุณมานะเพราะคุณคือ ที่หนึ่งในใจเขาเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเป็น The Empress นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า ถ้าเขาติดต่อมานะคะถ้าเขาติดต่อมา จะเป็นยังไงคะ ขอดูคุณรู้สึกยังไงกับเขาก่อนแล้วกันเนาะแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คนรักเก่าของคุณคุณมองว่าเขาเป็นฝ่ายหันหลังให้กับคุณไปนะคะ หรือคุณเป็นฝ่ายหันหลังให้กับเขามาก็ได้นะคะไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะมันเป็นการเปิดแบบ พลังงานนะคะมันจะสลับกันได้นะคุณกับเขานะคะ คือ คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วค่ะในความสัมพันธ์นี้นะแต่คุณก็ยังคิดถึงเขา เหนื่อยค่ะความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาแต่คุณก็ยังกอดรัดมันเอาไว้อยากจะเก็บมันไว้อยากจะประคับประคองอยากจะพยายามหนึ่งถ้วยคุณยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังเติมเต็มในใจให้คุณนะคะคุณยังอยากให้โอกาสเขาอะนะหนึ่งถ้วย คือทั้งที่ในบางท่านนะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุณก็ ยังอยากให้โอกาสคนเก่านะ ขอดูนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะถ้าเขาติดต่อมาจะเป็นยังไงคะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะของชาวกองที่1นะ5ถ้วยเก้าดาบนะคะ4ไม้4ไม้แล้วก็อะไรคะ3เหรียญโอเค ก็มีเกณฑ์นะคะที่ จะยังคิดถึงกันนะคะยังคิดถึง แล้วก็ในบางท่านก็นอนไม่หลับนะคะเพราะคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆคนเก่าๆอยู่นะ5ถ้วยนะคะกับ9ดาบนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมานะคะคุยกันนะคะได้ วางแผนอนาคตร่วมกัน อาจจะได้พูดได้คุยได้เคลียร์กันนะคะแล้วก็4ไม้4ไม้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะแต่ทีนี้เราเปิดเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น3ดาบ การกลับมานะคะ การกลับมาคุยกันครั้งนี้นะในบางคู่นะนกไม่ได้บอกเมื่อกี้ครั้งแรกที่เปิดขึ้นเพิ่มเข้าขึ้นมานะคะตอนแรกนะ เป็น คิงถือถ้วยนะคะคนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะ เป็นไม่ก็ได้หรือเป็นนักรักก็ได้นะคะ เนี่ย ถ้า การกลับมาคุยกันครั้งนี้นะคะก็ยังจะเจอปัญหาเดิมๆนะคะที่ทำให้ เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็คืออาจจะเป็น รักสามเศร้านะคะหรือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ toxic ทำให้เจ็บปวดในความสัมพันธ์นะคะผิดหวังไม่เป็นดั่งใจนะคะ ในบางท่านก็เกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้านี่แหละมันก็จะยังเป็นแบบนั้นต่อไปนะคะ นะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวเด็กที่1นะคะ จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเด็กที่2ค่ะ เด็กที่2ก็จะเป็นสีส้มนะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อนนะ ขอดูตัวตนของเขา ขอดูตัวเขานะตอนนี้หน่อยนะคะ ไพ่ตกค่ะ ขออนุญาต ขอดูตัวเขานะคะ ณ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานเขา6เหรียญนะคะ ควีนถือเหรียญแล้วก็10ไม้ ตัวเขานะคะ ณ ตอนนี้ ขอดู6เหรียญค่ะ เขายังรู้สึกดีๆนะคะ แปดถ้วยขึ้นมา เขายังรู้สึกดีๆ อยากลงทุนนะคะ กับใครสักคนหนึ่งที่เขาหันหลัง ให้นะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะหันหลังจากมาแล้วแหละ แต่เขาก็ยังรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็ยังรู้สึก อยากจะเก็บคนนี้ไว้ ยังรู้สึกว่าเหมือนยัง อยากเจอค่ะ อยากพยายามกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ ยังคิดถึงนะคะ คนเก่าๆนะคะ ที่เคยเดินหันหลังให้กันไปแล้วก็ได้นะคะ ณ ตอนนี้พลังงานเขานะ เขาดูอีกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเขาค่ะ เป็นยังไงบ้าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะคะ 5ถ้วยนะคะ 5ไม้แล้วก็7ถ้วยนะคะ เขายังคงคิดถึงอะไรเดิมๆนะคะ ที่เคยเสียใจ ที่เขาเคยทำผิดพลาดเสียใจนะคะ หลายๆอย่างที่ผ่านมาเขายังรู้สึกไม่ดีนะคะ ยังเสียใจอยู่นะ แล้วก็ 5ไม้ แต่เขาก็ยังเป็นคนที่ยังมีอีโก้เหมือนเดิมนะคะ 5ไม้นะ แล้วเขาคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่มีปัญหากับเขาที่เคยงัดข้อกับเขานะคะ ที่ไม่ยอมเขาด้วยนะ 7ถ้วยขึ้นมาในตอนนี้ชีวิตเขานะคะ สิ่งแวดล้อม สิ่งรอบกายเขา เขาก็มีตัวเลือกค่ะ เขาก็ยังในความ คิดถึงเศร้าเสียใจรู้สึกผิดอะไรก็ตาม เขาก็ยังสนุกอยู่กับตัวเลือกของเขาอยู่ เขามีคนเข้ามาในชีวิตเขามากมายนะคะ คนคนนี้นะ ขอดูหน่อยค่ะว่า เขาอะค่ะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ 3ถ้วย 10ดาบ 1ดาบ คือ นะคะ คุณกับเขานะคะอาจจะ เจอเรื่องโป๊ะแตกอะไรกันขึ้นในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็จบกันไป ต่างคนต่างนิ่งนะคะด้วยอีโก้หรือด้วยความไม่ยอมอะไรกันก็ตามนะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้เนาะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาก็ คิดว่ามันจบไปแล้วนะคะมันจบไปแล้วความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามนิ่งและตัดใจนะคะเขาพยายามที่จะแสดงออกถึงความเย็นชานิ่งเฉยกับคุณทั้งที่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ8ถ้วยนะ คนเก่าๆนะคะที่เคยเดินหันหลังให้ก็ยัง รู้สึกดีๆด้วยอยู่นะคะเป็น6เหรียญนะยังอยากจะลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นไพ่ของการลงทุนนะเดี๋ยวขอขยาย3ผ้า3ถ้วยอีกใบหนึ่งนะ3ถ้วยคืออะไรคะ เขายังคง พิจารณาความสัมพันธ์นี้เขายังคง คือเขาก็คิดอะนะ คิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่อะสิ่งที่เขารู้สึกคือ ขอดู10ดาบนะเขาคิดว่ามันจบเหรอ อ่ะควีนถือไม้ จบแล้วแต่เขาก็ยังเฝ้าดูสถานการณ์นะคะแล้วก็เอาความสัมพันธ์ของเราเนี่ย ไปพิจารณาอยู่ นะคะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกนะคะ เป็น1ดาบนะคะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ แข็งๆไม่ค่อยแสดงออกถึงความนุ่มนวลอะไรและไม่แสดงความรู้สึกอะไรออกมาด้วยคนคนนี้นะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะ ขอดูค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ The Empress นะคะ The Tower 3ไม้จริงๆอ่ะคุณยังคงมี ความหวังยังเฝ้ารอเขานะ เขาก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะคะ เขายังอยู่ในใจคุณแต่คุณมองว่ามันจบไปแล้วนะคะ The Tower มันพังแล้วThe Fool มันพังเพราะอะไร พังเพราะว่าเขาอ่ะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะเขาไม่พร้อมที่จะผูกมัดใดๆนะคะคนคนนี้นะ คุณรู้สึกว่ามันพังแล้วแหละ นะเขารักอิสระคนคนนี้นะ มันพังกันไปเพราะว่าเขาอ่ะ ยังไม่ให้สถานะกับเรานั่นเองนะแต่คุณก็ยังแอบหวังนะคะ แอบรอคอยนะคะว่ามันยังจะกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เรามาดูว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ จะเป็นยังไงคะกับคนรักเก่าของคุณเด็กถือเหรียญค่ะในบางท่านก็คุยกับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรหรือคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะหรือเป็น ชาว ราศีมังกรก็ได้นะ เหมือนยังจะมีเกณฑ์ที่จะ ขอดูหนึ่งไม้หน่อยค่ะหนึ่งไม้ The Hierophant เหมือนจะยังมีการขอโอกาสนะคะ มีการให้โอกาสกันในความสัมพันธ์อยู่ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อสื่อสารกันก็ได้นะ เด็กถือเหรียญเป็นหนึ่งถ้วย เห็นไหม การติดต่อสื่อสาร การขอโอกาสนะคะ การที่ ยัง รักความสัมพันธ์นี้ ยังกอดรัดความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ เพราะว่ายังมี The Devil ขึ้นมา ยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังดึงดูดกันนะคะ คุณกับเขายังมี passion ต่อกันนะคะ ตัดกันก็ไม่ได้นะคะ มันมีแรงปรารถนา มีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดคุณกับเขานะคะ ให้กลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งอะดูแล้วนะ เด็กที่สองก็ มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ แต่เด็กที่หนึ่งนี่กลับมาแล้วก็ จะยังมีปัญหาเนาะในเรื่องของการแทรกแซงแต่ เด็กที่สองอ่ะ มีการให้โอกาสกันนะคะ ยังมี passion ต่อกัน กลับมาให้โอกาสกันนะคะ เขาดูอีกใบหนึ่งนะ สองเหรียญ ในบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับนะคะ ถามว่ามีความแน่นอนไหม ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ เพราะว่าในบางคู่ที่จบกันไป ก็ด้วยความสถานะที่ไม่ชัดเจนนี่แหละ ด้วยความไม่แน่ไม่นอน หรือว่า ยังไม่อยากผูกมัด ซึ่งกันและกัน หรืออีกฝ่ายหนึ่งยังรักอิสระนี่แหละนะ สองเหรียญขึ้นมานะคะ ก็ในบางท่านก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีการไปไปกลับกลับไม่แน่ไม่นอนนี่แหละ ความสัมพันธ์มันก็เลย เหมือนยังเป็นเด็กๆกันอยู่เลย ยังไม่เติบโตสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวเด็กที่2นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ คุณรักเก่าเด็กที่3นะคะ เด็กที่3ก็จะเป็นกุหลาบขาวนะคะ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของเขาก่อนแล้วกันเนาะ เหมือนเรามาส่องเขาแล้วนะ ขอดูพลังงานคนรักเก่านะคะ ของ เด็กที่3หน่อยค่ะ เขาเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ The Star นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุมนะคะ หรือชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ตัวเขานะตอนนี้นะคะ เหมือนเขามีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ เขามีเสน่ห์มากๆนะ ตอนนี้ตัวเขานะ มีคนเข้ามาคุยมาอะไรเขาก็คุยแหละนะ เป็นเหมือนกับว่าเริ่มต้นที่จะพูดจะคุยกันแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้แบบ สานสัมพันธ์กัน มากมายขนาดนั้นนะคะ ก็แค่คุยคุยอยู่นะคะ คนใหม่ๆก็เข้ามานะคะ ในช่วงนี้เขามีเสน่ห์มีความโดดเด่นดึงดูด คนที่มองเขาแล้วเขารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นเหมือน The Star อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวขอดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบกายเขานะคะ รอบข้างเขา นะ รอบตัวเขาเป็นยังไงคะ The Hermit นะคะ Strength คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันหรือชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็มี Wheel of Fortune นะคะ ตัวเขานะคะ เหมือนในบางครั้งเขาก็โลกส่วนตัวสูง นะ แล้วก็มีการเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็มีการส่องใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ คนที่เขาอาจจะคิดถึงนะคะ หรือมีความต่างกับเขามากๆนะ ไม่ว่าในเรื่องวัยหรือเรื่องของการสื่อสารนะคะ แต่คิดถึงรู้สึกผูกพันนะคะ อาจจะเป็นคนที่วนไปวนมาในความสัมพันธ์นะคะ วนเวียนกันอยู่นั่นแหละ ไปไปกลับๆนะคะ ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ชีวิตเขา ในตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มีการศึกษาต่อนะคะ ในเรื่องที่เขาให้ความสนใจเป็นพิเศษนะ ขอดูว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณค่ะ คุณรักเก่าของคุณนะ มี The Sun นะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณ หรือไม่เด็กแต่มีใบหน้าที่ อ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ อาจจะคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ มีคนรู้จักเยอะก็ได้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เหมือนเขา move on แล้วนะ เหมือนเขาไปข้างหน้าแล้วไปใช้ชีวิตของเขา เหมือนเขาไปเริ่มต้นใหม่แหละ แต่ทีเนี้ยเขาก็ยังให้ความสนใจคุณอยู่นะ 5 ดาบ ก็คือเหมือนเนี่ย The Hermit ขึ้นมาก็อาจจะมีการ ส่องคุณให้ความสนใจคุณอยู่นะคะ ขอดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ 9 เหรียญ ไนท์ถือไม้นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลนะคะ หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณคิดว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกต้องนะคะ มันไม่ยุติธรรมกับตัวคุณ หรือว่ามันมีเรื่องของความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ยุติธรรมหรือไม่ถูกต้องนะคะ คุณไม่ไปต่อดีกว่านะคะ คุณขออยู่แบบ แบบยังไงอะแบบว่าโดดเดี่ยวอะแบบโสดดีกว่าคุณขอโสดแบบ เหมือนรู้สึกโดดเดี่ยวนะเหมือนเหงานะโสดเหงาๆดีกว่า อยู่ดีกว่าที่จะต้องไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะ มีเรื่องของความถูกต้องนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณอาจจะมองว่าถ้ามันไม่ถูกต้องมันไม่ยุติธรรมอะไรก็ตามคุณไม่ไปต่อดีกว่าคุณขอโสดเหงาๆแต่แบบ มีความสุขในด้านอื่นดีกว่านะ คุณค่อนข้างที่จะอยู่คนเดียวได้โปรไฟล์ดีนะคะ มีพร้อมทุกอย่างนะคะก็อยากได้ความรักดีๆเนาะถ้าไม่ดีก็ไม่เอานะ ขอดูว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ เด็กที่3 10ไม้จะเป็นยังไงคะ The Hierophant มีเรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะคุณอาจจะคุยกับ ชาวราศีพฤษภนะ10ไม้นะมี6ไม้ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้ามีเรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ความสัมพันธ์นี้เหนื่อยแน่นอนนะความสัมพันธ์นี้พยายามไปแค่ไหนสุดท้ายนะคะถ้ามีเรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องก็คงต้องปลดปล่อยซึ่งกันและกันนะคะให้ไปใช้ชีวิตของ ตัวเองนะ ขอดู6ไม้7เหรียญ พิจารณาแล้วนะคะคิดดูแล้วนะถ้ามันเหนื่อยนะคะมันเหนื่อยเหลือเกินนะคะในความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ไหว ก็อาจมีการตัดสินใจที่จะให้อิสระแก่กันและกันนะคะปล่อยกันไปนะคะแล้วก็ไปเริ่มใหม่ไปโฟกัสใน สิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ ต่างคนต่างได้เริ่มต้นใหม่นะคะก็จะประมาณนี้นะ สำหรับ เด็กที่3นะคะคนรักเก่าก็จะประมาณนี้นะคะจบไปแล้วนะคะต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับช่องของเรานะคะแล้วสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะถ้าพลังงานเราตรงกัน ก็ขอฝากกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะนกอ่านทุกคอมเมนต์นะ เป็นกำลังใจให้กับนกมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะอยากให้เป็นพลังงานของเราโดยตรงนะคะก็แอดไลน์มาตาม ID ไลน์ที่นกแปะไว้นะคะด้านล่างคลิปนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของเราเองเนาะมันก็จะตรงนะคะ ค่ะวันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดี